อือหือ แล้วกุ๊กเอาอีกแล้ว
ไอ้หนูเข้ามา
โอ้ กุเลา กะพง นี่หัว สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม พบกันอีกครั้งครับ ซารีบัด Channal นะ วันนี้เรามาตกปลาวังกันอีกสักหนึ่งทริปนะครับ นะ มากับทีมงานกุ๊กลัว วังแถวบางหญ้าแพรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่อวังอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานกันวันนี้ยาวๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะจ๊ะ หืม อยู่ไหน อยู่นี่ โธ่ นั่นน่ะ อยู่ในรูนั่นน่ะ ฮะ ในรูนั่นน่ะนะ เออ ตีเข้ารู จะตีเข้าต้นไม้ <laughs> แล้วแม่งไกลๆ แม่งคุมทิศทางยากเลย ไอ้รถแมว นั่นน่ะ นั่นคุมทางยาก ในกุ๊กโดนอีกแล้ว พง
โอ้โห ตัวแค่เนี้ยโวยวาย
โอ้
ดีคอนแทคจริงด้วย
ไอ้ดีคอนแทค ดีคอนแทค
รอกันบ้านนี่
อันนี้ดีคอนแทค
เขาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเลยมากิน พี่มี gripper แบบที่เกี่ยวปากบนได้ไหม เฮ้ยจมูกอ่ะนะพี่มาโอเค
ยา รอดอีกแล้ว
น้ำเค็มปีเลยอ่ะเข้าตา เข้าตาน้ำเค็มใช้ได้เขาอยู่เขาอยู่
ไอ้ยา พออยู่สีใหม่
เขาอยู่เขาอยู่สีใหม่
รู้เรื่อง โดนไหม เอ้ยไม่โดนเหมือนกันเว้ย ของผมก็ไม่โดนเว้ย ให้มันมีสัญญาณอย่างนี้หน่อย ไม่ใช่ตีเงียบตีเงียบ ปลาอะไรวะ โคยุโคยุกุเลา สวยมาแล้วครับพี่น้อง โคยุนะกุ๊ก กุเลาเว้นเว้น ได้แล้วไม่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วนะครับ เอ้ย โคยุนะกุ๊กสีใหม่นะฮะตัวนี้ กุเลาเว้น ไม่โดน <laughs> สนุกสนุก ได้สนุกแล้วท่านผู้ชม ตีเป็นด็อกเอ็กนะพอดีว่าตรงนี้น้ำมันตื้นจัด ตื้นจัดประมาณ เกินประมาณหัวเข่าขึ้นมาประมาณกลางน่อง ก็เลยต้องตีเป็นพวกผิวน้ำอะไรแบบนี้ ตีด็อกเอ็กครับ ว่ายพิ้วๆด็อกเอ็กนะ มาอีกหนึ่งนะครับ ตัวสวยเลย ส้มระเวงแดงหลอนโอเค อันแน่เอ้ย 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 <laughs> มา มีเยอะป๊อปนะ ป๊อปชมพูมีเยอะมาอีกตัว <laughs> มีอีกป๊อปชมพูนี่อยู่นี่เอาดิ เอ้ยมีป๊อปใสป๊อปใสก็เด็ดไอ้ปากชมพูอ่ะ ปากชมพูอ่ะ ป๊อปใสก็เด็ด ตัวนั้นใช้ได้ประจำนะ กัดนะครับเมื่อกี้ แต่ไม่ทันมองเมออยู่ <laughs> เมออยู่ นึกว่าไม่โดน โอ้ กุเลา เออ เอ้า โอ้โห อ๋อ เอ้ย โอ้ เรือหมุน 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 เรือหมุน
ไอ้หนูเข้ามา
เอาอะไร เออ เรามาตะเบ็ด เรามาตะเบ็ด อือหือ น้ากุ๊กเอาอีกแล้ว
โอ้ย ปลา
อืม
อาจารย์
อุ้ย อาจารย์
น้ากุ๊กเอาอีกแล้ว
อาจารย์ อาจารย์
เย้ เฮ้
เป๋าเหยื่ออยู่ไหนวะ รู้เรื่อง
เหลือง รู้เหลือง
ครับ ก็วันนี้ก็ได้ผลงานเป็นที่น่าพอใจ นี่ฝีมือของน้ากุ๊กเรา ดูกะพง ขวด อันนี้ขวด 600 นะ ดูไซส์ โอ้ ไซส์ 3 ได้ ตัวนี้โลกว่า โลครึ่ง นี่อีก แล้วก็ส่วนของผมได้กุเลาสามตัว แว้นๆ โอเค สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า โอ้ย ถ่ายขอจานด้วย ถ่ายขอจานด้วย โอ้โห โอ้ยยะ เอาเรื่อง ถ่ายขอจานด้วย อื้อหือ เป็นไง สุดยอด
ใหญ่
<laughs> โอเค ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า